Diana and Roma. Family.
ถึงเวลาไปดูหนังกันแล้ว
ใช่แล้วล่ะ ว้าว
โอ้โห
ผมหิวอ่ะ
โอลิเวอร์งั้นพวกเราไปหาขนมกินกันหน่อยดีกว่านะ
เย้
เร็วเข้า
ไปกันเลย
ว้าว
ยำยำ <laughs> กล้วย
ขนม อืม อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เลือกได้ดีมากเลยล่ะ เจ๋งไปเลยใช่ไหม ขนมแบบนี้มันเป็นอาหารขยะนะคะ
อ๋อ แต่นี่มันอร่อยมากเลยนะ
งั้นพวกเรามาทำการทดลองกันหน่อยดีกว่าค่ะ คุณพ่อกับโอริว่าอยากซื้ออะไรก็เต็มที่ไปเลยนะคะ สัปดาห์นี้น่ะ โอเค
โอเค
ว้าว yummy yummy ยินดีต้อนรับสู่ร้านขายของนะคะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยากได้อะไรก็เลือกได้เลยนะคะ โอเคครับ ไปกันเลยดีกว่า
อืม
นี่คืออาหารเพื่อสุขภาพ
เว้ยอืม yummy yummy <laughs> น้ำอัดลม โดนัท เย่เบอร์เกอร์ ขนม
โอ้ไม่นะ อืม กะหล่ำปี เย้ เลือกดีๆมากเลยจ้า
แอปเปิ้ลยำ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 
สวัสดีจ้า โอ้หนึ่งสองแตงโม เจ๋งไปเลยล่ะอ่าน้ำ
ฮ่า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 
สับปะรด ได้ครบกันหรือยังจ๊ะ
หืม ฮะ ห้อยได้อีกนะรอแป๊บนึงนะ
โอเคค่ะ
โอ้ย
ว้าว ใหญ่จังเลยอะจ่ายด้วยเงินสดหรือบัตรดีคะบัตรครับแต่ได้เลยค่ะ โอเคครับ เรียบร้อย bye bye งั้นพวกเรามาเช็คน้ำหนักกันหน่อยดีกว่าค่ะ
โอเค
<laughs> เดี๋ยวดึงเด้อเยี่ยมไปเลยล่ะ เย้
อืม
ก็ดีอยู่นะคะ เดี๋ยวพวกเราจะต้องมาดูผลลัพธ์กันหน่อยแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โหว้าว
อืม yummy yummy อืม วันจันทร์
อื ม
วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์
อืม
ดูเหมือนว่าจะจบสัปดาห์หนึ่งแล้ว ถึงเวลามาเช็คน้ำหนักกันแล้วล่ะค่ะ มาแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวดึงดึง ออริเวอร์น้ำหนักของหนูยังเท่าเดิมอยู่เลยละจ้า เจ๋ง
โอ้โอ้
โอ้
โอ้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  โอ้ โอ้
โอ้ไม่นะ น้ำหนักของคุณพ่อเพิ่มขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ
แล้วพ่อทำยังไงดีเนี่ย
การออกกำลังกายช่วยได้แน่นอนค่ะ
มาเริ่มกันเลยดีกว่า
เร็วเข้ามาออกกำลังกายกั นห้าห้าห้าสอง ว้าว <laughs> ขยับนิดขยับหน่อยเจ๋งไปเลยล่ะ
ฮึ ฮึ
ไปเลยไปไป
ถึงเวลาสำหรับโยคะแล้วล่ะ เย้ ตอนนี้พวกเราจะต้องมาโพสต์กันหน่อยแล้วล่ะ โอเค
โอ้
ท่าต่อไป
โอเค
ว้าว
เออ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 
ถึงเวลามาออกกำลังกายกันต่อแล้ว
เออโอ้เออ
ห้าหนึ่งห้าห้าสองเยี่ยมไปเลยล่ะ
ฮะ เออ
อย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะ เร็วเข้าคุณพ่อจะต้องทำได้แน่นอนค่ะ
เย้ ฮ่าฮ่า ฮู้ ฮู้ ฮู้
มาเช็คกันอีกรอบดีกว่าค่ะ เร็วเข้า
โอเค โอเค ฮ่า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 
เยี่ยมไปเลยล่ะค่ะ คุณพ่อทำได้แล้ว
ฮะโอ้
เย้
เด็กๆ อาหารเพื่อสุขภาพและการออกกำลังกายมันสำคัญมากเลยนะจ๊ะ
ใช่แล้วล่ะ
ไปเลยไปไป
โรเมอร์
อะไรเหรอครับ
เพราะว่าหนูเล่นเกมคอมพิวเตอร์นานเกินไปแล้วนะจ๊ะ
โอเค เลิกแล้วก็ได้
ฮึม
เรียบร้อย
เยี่ยมเลย
บ๊ายบาย <laughs> ถึงเวลามาเล่นกันแล้ว เจ๋งไปเลยล่ะ
เจ๋งไปเลย
ว้าว ฮะ อะไรเนี่ย โอ้ไม่นะคุณพ่อช่วยด้วยครับ
โรมาเกิดอะไรขึ้นเหรอจ๊ะ
ช่วยผมด้วยครับ
นี่มันอะไรกันเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวพวกเราจะต้องไปหาคุณหมอกันหน่อยแล้ว
ได้ครับ
เร็วเข้า
ว้าว
สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับ
คุณหมอครับ เขาเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้อะครับ
ช่วยผมหน่อยนะโอริเวอร์ช่วยไปเอาแว่นมาให้แม่หน่อยจ้า
โอเค รู้แล้ว นี่ไง
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรครับ
โอ้ โอเค ฮะ โลมาดูเหมือนว่าหนูจะเป็นอีสุกอีใสนะ อะไรนะ
อะไรเนี่ยโอ้โอหืม
บอกฉันมาว่าหนูไปทำอะไรมาจ๊ะ ผมก็แค่เล่นเกมนิดเดียวเองอะ
นานมากเลยเหรอครับ
ไม่นะไม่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 
คุณหมอครับ คุณช่วยพวกเราหน่อยได้ไหมครับ
อืมฉันรู้แล้วล่ะว่าจะต้องทำไง อ่านหนังสือนี้แทนการเล่นเกมดีกว่านะจ๊ะโอเคครับ อืมชาวนาได้ส่งรถแทรกเตอร์ออกไปตรวจดูสัตว์ทุกตัวของเขา เออ <laughs> ว้าว
ดูเหมือนว่าอีสุกอีใสมันจะหายไปแล้วนะจ๊ะ
เย้
เจ๋ง
การเล่นอุปกรณ์แบบนี้นานๆมันไม่ดีนะจ๊ะ ขอบคุณครับผมรู้แล้วล่ะ
บ๊ายบาย
ไปกันเลยดีกว่า
<laughs> ถึงเวลามื้อเที่ยงแล้วล่ะ หนูชอบกินอาหารฟาสต์ฟู้ดมากเลย
อืม
ยำยำ
อืม ฮะ โอ้ไม่นะ
เดี๋ยวฉันจะต้องไปหาคุณหมอหน่อยแล้ว ใช
ใช่
่
ไหนมาดูหน่อยสิ
อ่าฮะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้ไม่นะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าเออ
โอ้
สวัสดีค่ะคุณหมอ
ท่าทางหนูจะเป็นอีสุกอีใสนะ
ฮะฮะ
นั่งก่อนสิจ๊ะ
โอเคค่ะ
หนูรู้แล้วใช่ไหมจ๊ะว่าจะต้องไปเอาอะไรมา
ลูก นี่ แนบ
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ
ไม่เป็นไร
โอเค อืม
โอ้
อืมอะไรกันเนี่ย
สีฟ้า
โอ้ ฮะ
ฮะ
ช่วยบอกฉันหน่อยสิว่าเมื่อกี้หนูไปทำอะไรมาน่ะ
หนูก็แค่กินเองอะค่ะ
แล้วหนูกินอะไรล่ะจ๊ะ
อาหารฟาสต์ฟู้ดนะคะ โอ้ไม่นะคุณหมอคะหนูจะทำยังไงดีอะ
โอ้ไม่นะ
แอปเปิ้ล สะอาดแล้ว เย้
อืมเก่งมากเลยล่ะจ้าโอลิเวอร์ลองกินอาหารเพื่อสุขภาพดูสิจ๊ะ
ว้าว
มันมีวิตามินเยอะเลยนะ
โอเค อร่อย แค่นี้อิสุอิสัยก็หายแล้ว เย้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 
ขอบ
ขอบคุณนะคะคุณหมอ
ไม่เป็นไรจ้า
บาย
บ๊ายบายไดอาน่า
ลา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 ฉันชอบดอกไม้แบบนี้มากเลย ว้าว ลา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 หอมจัง ดอกไม้เขาต้องการน้ำ ใช่จ้า ลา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 
เจ๋งไปเลยล่ะ
จะล้างมือที่ไหนดีนะ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
อิ
อิว
ว
เสร็จแล้ว
โอ้
โอ้ไม่นะฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้ฉันจะต้องไปหาคุณหมอหน่อยแล้ว
ใช่
สวัสดีค่ะคุณหมอ
นี่เธอเป็นอิสุอิสัยเหรอเนี่ยนั่งก่อนนะจ๊ะ
โอเคค่ะ
ขอฉันดูหน่อยนะ เดี๋ยวพวกเราจะต้องมาตรวจกันหน่อยแล้วล่ะ โอ้
อุ๊ย
ฮะ <laughs> ขอกล้องจุลทรรศน์หน่อยสิจ๊ะ
โอเค กล้องจุลทรรศน์แป๊บหนึ่งนะครับ
อื
นี่ครับ
ขอบคุณนะจ๊ะ มาดูรายละเอียดกันหน่อยดีกว่า
อ่าฮะ
อืม อืม หนูได้ล้างมือหรือเปล่าจ๊ะ
ทำไมต้องล้างด้วยอะคะ
เจ้าตัวน้อย หนูจะต้องล้างมือบ่อยๆนะจ๊ะ
ฮะโอเคค่ะซาบู ลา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 
โอ้ อาการหนูเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณนะคะคุณหมอ เจ๋งบ๊ายบายค่ะคุณหมอ
หายเร็วๆนะจ๊ะ แล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะ